วงการเศร้า ปุ๊กลุ๊ก เพชรลำเพลิน เสียชีวิตแล้ว ขอแสดงความเสียใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าหลังโลกออนไลน์ได้เผยแพร่เรื่องราวของหมอลำดาวตลกดัง นายอภิชัย สุพนัท หรือปุ๊กลุ๊ก เพชรลำเพลิน หมอลำดาวตลกดังเสียชีวิตโดยระบุว่า ผู้บริหารหมอลำเพชรลำเพลินและทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวสุพนัท นายอภิชัย สุพนัท หรือในนามชื่อตลกปุ๊กลุ๊ก ได้สูญเสียตลกผู้มากความสามารถเจ้าของฉายา แม่สม ปุ๊กลุ๊ก เพชรบึงกุย ปุ๊กลุ๊ก เพชรลำเพลิน การเดินทางครั้งนี้ ในโลกหน้าขอให้โชคดีและปลอดภัย ปุ๊กลุ๊กผู้ที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้เพื่อนๆ เอฟ ซี แฟนคลับมานาน นางน่ารักเสมอ หลับให้สบายสุขสุขติ ในปรภพที่ดีงามนะคะ ปิดตำนานปุ๊กลุ๊ก เพชรบึงกุย ปุ๊กลุ๊ก เพชรลำเพลิน แม่อสมด้วยความอาลัยยิ่ง ปุ๊กลุ๊ก เพชรลำเพลิน แฮชแท็กหมอลำเพชรลำเพลิน ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ